สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยประจำวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูสรุปผลของวันสิ้นเดือนนะครับ เมื่อวานนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่นะครับ เมื่อวานนี้นะ ก็นำในกลุ่มนะครับ ลงไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัวนะครับ ที่ลง list ไว้แล้วก็มีแถมรอบดึกอีกนะครับ ก็ชุดใน list เนี่ยชนะสูงแรกไป สิบเจ็ด นะครับ สูงเต็มนี่ สิบห้า นะครับ ย้ำ สาม ตัวตายไป หนึ่ง ฟรี หนึ่ง นะครับ รอบดึกสมาชิกขอแถมกันอีกนะครับ กำลัง กำลังมันว่างั้นเถอะ <laughs> นะครับ ก็พาบวกกันทุกชั่วโมงนะครับ ก็แถมไปอีก สี่ ตัวนะครับ มาสูงแรกไป สาม นะครับ สูงเต็ม สาม ย้ำ หนึ่ง ตัวนะครับ สนุกสนานเฮฮาทำกำไรกันไปได้นะครับ ในกลุ่ม สนใจก็คลิกลิงก์หรือว่าเดี๋ยวแอดไลน์ คิว อาร์ Code ด้านท้ายคลิปนี้มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ที่หน้าเพจนะครับ ก็แถมไป สาม คู่นะครับ สองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง แล้วก็ สามทุ่มนะครับ ก็ลองลุ้นกันดูเนาะว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูคู่รีวิวกัน สำหรับรีวิววันนี้นะครับ หยิบเอาคู่ เอฟ ซี ซูทิโรนนะครับ พบกับเจนัวนะครับ เป็นฟุตบอลอิตาลีนะครับ ซีรีส์ บี นะ เจนัวอันดับสองนะครับ ออกไปเยือน เอฟ ซี ซูทิโลนะครับ อันดับสี่ เนาะ คู่นี้พบกัน สองครั้งหลังนะครับ เป็นทางด้านของ เอ่อ เจ้าบ้านนะครับ แพ้ไปทั้งสองครั้งนะครับ ออก ออกสกอร์สูงทั้งสองครั้งนะครับ
ไม่เราพอพออายุมากแล้วมันจะเป็นแต่ละ
แน่นอนนะครับว่าเมื่อสถิติพบกันเป็นแบบนี้นะครับ ทางด้านราคาพูลเนี่ยก็เทไปทางฝั่งทีมเยือนนะครับ แฮนดิแคปก็ยังให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านอยู่นะครับ แล้วก็สูงเต็มเวลานะครับ อยู่ที่ สอง ประตูนะครับ เปิดต่ำไปนิดแต่อาจจะยิงไวก็ได้นะครับ ยังไงลองมาลุ้นกันดูนะครับ บอลเปิดต่ำแต่ยิงกันกระจุยกระจายก็มีส่วนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในกลุ่มนะครับ ก็เฮฮาปาจิงโกะกันนะครับ สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ ผมก็นำสดตั้งแต่คู่แรกยันคู่สุดท้ายเลยนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มด้วยกันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เข้ามาได้นะครับ ก็เดือนนี้นะครับจะให้บริการฟรีเป็นเดือนสุดท้ายนะครับ ก็รีบๆเข้ามานะครับ กอบโกยกันไว้ก่อนนะครับ รีบเข้ามาทำกำไร เนาะ แล้วก็เดือนมิถุนายนก็จะเริ่มมีการเก็บค่าบริการแล้วนะครับ สำหรับท่านสมาชิกใหม่ที่สนใจแนวทางสกอร์สูงนะครับ แล้วก็ มีสเต็ป นะครับ สเต็ปสูงเต็มเวลาให้ด้วยนะครับในกลุ่ม ก็ถ้าสนใจยังไงก็ add นะครับ ไลน์เข้ามานะครับ ร่วมพูดคุยเป็นเพื่อนกันเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ ผมต้องลาไปเพียงเท่านี้หากท่านใดมีข้อสงสัย นะครับ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์เข้ามานะครับ สอบถามเพิ่มเติมกันในกลุ่มได้นะครับ มาดูผลงานที่ผ่านมานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะได้ให้ความมั่นใจกันเนาะโอเคครับ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ